กูแล้วเศร้าเลยชีวิต เอาด้วยตัวนี้ใหม่ดิอันนี้ร้อนยังยัง เดี๋ยวเรื่อยเรื่อยนี่ดู แม่งใบเลื่อยไม่คมนี่โคตรแค้นเลยวะ ตอนแรกถอดอันนี้ทิ้งแล้วนะ <laughs> อันนี้กลับใช้ได้ ไหนเมื่อกี้ไหนของมันนี่บอก เลื่อยเหล็กสองครั้งเองยังไม่เข้าด้วยนะไม่ใช่ได้นะไม่เข้าเลยเนี่ยฟันหายหมดเลย เข้าสักหน่อยก็ยังดี แต่ยังนี้
นี่นี่อย่างนี้อ่ะนี่
ครับผมเอาไม่โอ้ย
นี่
เอาแตะไว้เลยบอก
แต่ไว้เลยให้มันชุ่มเลยนี่ให้มันชุ่มเลย
ไอ้หยอดน้ำมันสนตอนไหนไม่น้ำมันสนหยอดตอนไหนหยอดก่อนบอก
ไม่ต้องไปหยอดดอกก็เสียบเลยนี่ก็น้ำมันสนนี่
โอ้เสียบเลยบอก
วิธีการบัดกรีนี่
โอ้ครับครับครับ
บัดกรีหัวสายก่อนนี่
ครับครับ
นี่ให้มันชุ่มอย่างนี้เลย
ให้มันนี่ก่อนแล้วค่อยหยอด
ไม่ใช่ไป
เย่เย่เย่วะ
สมมติเราไปต่ออุปกรณ์ก็คือเนี่ย
ต่อของจริงเลยเนี่ยนะ
อันนี้ต่อให้ดูนี่
เอ้ยให้ผมเอาลวดพันเนี่ยเมื่อกี้น่ะ เอาไหม เดี๋ยวไหนหัวแรง
อ๋อไอ้ร้อน <laughs> ร้อน
ใช้ไม่ได้นะหัวแรงอ่ะ ทิ้งไปตัวหนึ่งเลยนะทิ้งอีก เฮ้ยมันหนาต้องนี่หน่อย ช่วยไหม
เดี๋ยว
แค่นั้นแหละเราจะบอกก็ไม่กล้าบอก ให้มันร้อนก่อนเนาะ อ๋อต้องกดก่อนแล้วก็กดเข้าหากัน ก็เอาครีมมาย้ำเลยง่ายกว่าเยอะ
แต่พี่มีขนาดนั้นพี่ก็ย้ำเอาก็ได้ตัวเอาหลอดต่อย้ำเอาก็ได้
ใส่ลวดใส่ตะกั่วหน่อยไหม
ได้ก็หยิบตะกั่วขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป
ตะกั่วหน่อย ครับครับ ครับใส่หน่อยใส่หน่อย
นี่
โอ้เดี๋ยว พออย่าใส่เยอะประหยัดหน่อยเดี๋ยวหมด
นี่แค่นี้แหละทิ้งไว้เย็นแป๊บหนึ่ง
ต้องตั้งเวลาไหมไม่ต้อง กี่นาที
ก็แล้วแต่ชนิดของอุปกรณ์
เอามาดูก่อน เอามาดึงดูดิ
เดี๋ยวกันดิให้มันเย็นก่อน
ต้อง test ก่อน บอกแล้ว test เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยพังแล้วโอ้ตายเลย
เดี๋ยวไปหามาให้ใหม่
โอ้ย พังแล้วมันไหม้ตรงนี้ตั้งแป๊กตรงนี้น่ะช็อตลาย ดึง
เอาดึงดินี่
ต้องใช้ลอกดึงไหม ไหนดู
เอาดึง
ไหนเดี๋ยวดึงไปดึงเนี่ยโอ้
ดึง ดึงนี่นี่ดึงนี่
ดึงจริงหรือเปล่าไม่ใช่เอาไปจะดึง
เอาดึง
เดี๋ยวโอ้อยู่จริงว่ะพอ ขาด
<laughs>
โอ้ฝีมือว่ะ ว่ะ โอ้ นี่แจ๋วแจ๋ว มันเป็นคนเชื่อมหรือมันเป็นหัวแรง